สบายดีสบายดีพี่น้อง พี่ๆเพื่อนๆทุกคนเนาะมื้อนี้ แม่ปั้นโชคสิพาเด็กน้อยมาย่างหลิ้น วันนี้เปิดตัวพร้อมครอบครัวเนาะนานๆสิมีครั้งหนึ่ง ที่แบบว่าพร้อมหน้าพร้อมตา ประมาณว่าจะมีวิวสวยๆงามๆ ดาวดีเอ้ย อ้ายปั้นโชคอยากมาหลิ้น กะริมทะเล คือเก่าพี่น้องเอ้ยยังบ่มีหยังเปลี่ยนแปลงเพราะบ่ได้ไปไสไกลเนาะ ยังเลาะอยู่แต่นำหมู่บ้านนี่ <laughs> อ้ายปั้นโชคทำให้ได้ลูกทำให้ได้ อาตรงถูกอ้ายปั้นโชคนะครับบ่ได้จักเถื่อ เอ้ยบ่เก่งแท้อ้าย <laughs> เออป้าป้าโยนแห้งโพด tu tu fais trop fort Luc. Et toi mademoiselle บ่ได้ลิ้นนำหยังนำเขาเริ่มมีอาการ เอ้ยทูจ้าก่อนลูก อีร้อยทูจ้าก่อนเร็ว พอน
On voit le bien à plat.
Allez ทูจ้าก่อนเร็ว <laughs>
Je veux partir.
Allez เดี๋ยวดิสบายดีก่อน
Ouais, c'est bien ça.
Non, c'est moi qui fais.
Ouais. Oula, il va loin, hein, Loulou, hein? Ouais. อ่ะปะโชค เต้นเต้นลูกเต้น Non, tu danses le... C'est quoi déjà là? Attends, je vidéo là. ฮะโชค เดี๋ยวดีนะครับบ่ได้ดอกสามหนึ่งนะ โอ้ยน้องพี่น้องเอ้ยจักสิเฮ็ดหยังมื้อนี้วันพัก วันพักทางครอบครัว สามพ่อลูกเพิ่นชวนกันออกมาหลิ้น ว่าตอนบ่ายๆสิพากันไปหลิ้นน้ำว่าซั่นถ้าให้อากาศมันร้อนกว่านี้ซั่นน้ำมันยังเย็นยามมื้อเช้ากะ อ้ายปั้นโชคนะครับบ่ได้จักเทื่อ โยนก็บ่เป็นอีกได้ <laughs> เอ้ย Pas loin, hein, s'il est dans mes jeux là, เดี๋ยวเหอะ
Tu regardes tout la téléphone, mais tu vois rien ce qui se passe.
<laughs> J'y viens dans mes jeux là, ça va être grave là. ป๊าป๊าโยนมาหาแม่แม่บ่ได้ตั้งโตเนาะ <laughs> แล้วถ้าโดนตานี่งามสิเข้าเพิ่น
Ah, c'est bon, j'ai réussi.
<laughs> เออล่ะล่ะ
Après tout, c'est pour toi.
<laughs> T'arrives ici? เออ อ้ายปั้นโชคนะครับบ่ได้ คอยอ้ายปั้นโชคคอยลูก ça fait mal นะ ça peut faire mal นะลูก
Il est en plastique.
Ça peut faire mal. Ben si plastique ça fait mal quand même hein. เจ็บได้ลูกคอย สามพ่อลูกลิ้นกัน
Envoie-le là, maman. Envoie-le, mais bien. La face. Il a fait un vibration, là.
Il fait bon quand même hein, à l'homme hein.
Il y a du vent.
Ouais, il y a l'air. แล่นแล่นแล่น <laughs> โอ้
Donne, maman.
พ่อเริ่มเมื่อยแล้ว <laughs> ป๊าป๊าเฮ็ดงานตั้งแต่จันทร์ถึงเสาร์ วันอาทิตย์ก็ต้องมาหลินนำลูก เริ่มหมดแรง เอาไปแหละซ้ำนี่แหละพี่น้อง พอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สุดท้ายก็ขอบคุณเด้อจ้าเด้อ ไปก่อนไปก่อน